สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการปั๊มผู้ติดตาม Tiktok นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะขายของ Tiktok หรือว่าสร้างตัวตนใน Tiktok เนี่ยก็สามารถใช้วิธีปั๊มนี้ได้เลยครับต้องบอกเลยว่าวิธีการปั๊มเนี่ยไม่ยากเลยนะครับอันดับแรกนะครับให้เรามาที่หน้า Google และพิมพ์คำว่า MeeLike-TH แบบนี้นะครับแล้วคลิกที่เว็บแรกนะครับผมสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะครับผมต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับกดปุ่มตรงนี้นะครับหรือว่ากดปุ่มตรงนี้ก็ได้ครับหลังจากนั้นให้เราใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมล ชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับแล้วก็กดติ๊กตรงนี้ครับฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยครับหลังจากนั้นให้เราเข้าสู่ระบบไปได้เลยครับพอเราเข้าสู่ระบบแล้วนะครับจะมาที่หน้าแรกของเว็บนะครับผมให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับจะมีหน้าแผงที่ให้เราเลือกซื้อนะครับผมจะมีหมวดหมู่เยอะเลยครับไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Tiktok YouTube นะครับผมถ้าเราอยากปั๊มอะไรเนี่ยก็เลือกได้เลยครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปั้มผู้ติดตาม Tiktok นะครับผมว่ามันทำยังไงนะฮะก่อนอื่นเลยในเว็บนี้นะครับไม่ได้เป็นเว็บฟรีนะครับผมต้องเติมเงินเข้าระบบก่อนนะครับถึงจะสามารถปั๊มได้ให้เรามาที่หน้าเติมเงินก่อนนะครับตัวในเว็บจะมีการเติมเงินอยู่ 2 รูปแบบ ก็จะมี True Money Wallet และก็สแกน QR Code นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะสแกน QR Code ให้ดูนะครับผมจะเติมไป 200 บาทนะครับผมหลังจากที่เราสแกน QR Code แล้วนะครับให้เรากดกากบาทตรงนี้ครับหน้าเว็บก็จะ refresh หน้าต่างของเรานะครับก็จะมีเงินเข้ามาสู่ในหน้าเว็บแล้วนะครับก็จะมีตอนนี้จะมีอยู่ 295 บาทนะครับจากเดิมมี 95 บาทนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยให้เราทำการเลือกหมวดหมู่ตรงนี้นะครับผมเป็น Tiktok ผู้ติดตามตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมีบริการให้เราเลือกนะครับแต่ละเซิร์ฟเวอร์ซึ่งผมแนะนำเป็นเซิร์ฟเวอร์ 365 นี้นะครับผมเพราะว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์คุณภาพดีเซิร์ฟเสถียรแล้วก็ไวมากนะครับผมอันนี้ก็เขียนว่าแนะนำนะฮะส่วนวิธีปั๊มเนี่ยให้เราทำการ Copy Link จาก Tiktok นะครับ Account ที่เราต้องการปั๊มถ้าในคอมเนี่ยเราสามารถ Copy Link แบบนี้ได้ง่ายๆเลยนะครับเราก็กด Copy มาเลยแต่ว่าในโทรศัพท์เดี๋ยวผมจะสอนอีกทีนึงนะฮะวิธีการ Copy Link ในมือถือนะครับผมให้เรากดที่ 3 ขีดข้างบนขวานะครับแล้วกดการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะฮะ หลังจากนั้นให้เรากดคำว่าแชร์โปรไฟล์ครับ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ตรงนี้เลยฮะหลังจากที่เราได้ลิงก์มาแล้วนะครับผมให้เรากดวางไว้ตรงนี้ครับหลังจากนั้นให้เราใส่ปริมาณนะครับผมใส่ไปผมจะปั๊ม 1,000 แล้วกันนะครับผมทั้งหมดก็ 180 บาทนะครับผมให้เรากดสั่งซื้อไปเลยหลังจากนั้นก็เสร็จแล้วครับรอเท่านั้นเองหลังจากที่เราสั่งซื้อแล้วนะครับมันจะมาขึ้นที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะครับเราสามารถดูสถานะต่างๆได้นะครับตรงหน้านี้นะฮะตรงนี้ก็ขึ้นสถานะรอดำเนินการอยู่นะครับผมตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ 3,669 นะครับผมเดี๋ยวลอง refresh ดูเริ่มขึ้นมาแล้วนะฮะ ต้องบอกเลยว่าตัวเซิร์ฟเวอร์นี้มีความรวดเร็วนะฮะ มันเลยจะขึ้นเร็วมากนี่นะฮะ refresh ก็ขึ้นรัวๆนะครับผม